สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวงาน Qpocket นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ งานในตัวละครเรื่องซามูไรพเนจรนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Yukishiro Enishi นะครับ ตัวงานได้ทำออกมา 2 สีนะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิวสี A เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสี A เนี่ยจะเป็นหัวสีขาว ผ้าคลุมเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กางเกงเนี่ยจะออกเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยว เราลองมาแกะกล่องกันดูครับว่าข้างในจะมีอะไร พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ เจอหัวนะครับ ซึ่งหัวนี่ก็ทำออกมาเป็นสี ขาวๆอมออก ม่วงๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีแว่นตานะครับมากับหัว แล้วก็มีตัวเลยนะครับ ตัวนี้ จะให้ตัวให้แขนให้ชุดอะไรติดมากันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นฐานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง แกะห่อแล้วก็ประกอบกันดูครับว่าตัวนี้จะมีปัญหาเหมือนตัวอื่นๆอีกไหมเหมือนที่เคยเจอมา เราจะมารีวิวหัวก่อนเลยนะครับ ซึ่ง ตัวหัวเนี่ยทำมาก็สวยอยู่เลยนะครับ แต่ว่าแว่นเนี่ยดูขามันจะโก่งๆไปหน่อยนะครับ ต้อง จับดัดหน่อย แต่ว่าลองดัดดูแล้วมันก็ไม่ลงนะครับ ส่วนหน้าตาก็แก้มีอมชมพูครับ แล้วก็เนี่ยครับตำหนิ มาอีกแล้วครับตำหนิเหมือนเดิม เป็น รอยต่อ ของพลาสติกนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นร่องต่อพลาสติก แต่ถ้าข้างหลังผมเนี่ยจะไม่มีร่องเลยนะครับ ส่วนด้านหลังหัวเนี่ยจะไม่มีร่องเลย จะมีก็เนี่ยครับกลางหัวเหมือนเดิมครับ เป็นร่องรอยต่อของพลาสติก ซึ่งเห็นได้ชัดมากนะครับ ตัวนี้ทำมาก็มีตำหนิเหมือนตัวก่อนๆอีกแล้วครับ ต่อไปก็เป็นตัวนะครับ ตัวทำออกมาสีส้ม สว่างมากครับ แล้วก็รองเท้าก็จะออกเป็นรองเท้าบูทนะครับ สีจะออกเป็น น้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็ดูขอบกางเกงครับ ออกเป็นน้ำเงินด้าน ส่วนตรงนี้จะทำเป็นเชือกนะครับ เป็นเหมือนเชือกถักมานะครับ ลงสีมันเนียนครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นเหมือนห่อใส่ดาบนะครับ แล้วก็ผ้าคลุม ตัวนี้ทำมาสวยเหมือนเดิมเลยครับ ตัวนี้ถือว่าทำมาละเอียดมาก ลงสีสวย ลงสีเนียน ไม่มีตำหนินะครับ แล้วก็มีกระดุมเสื้อด้วย แล้วก็มือก็โอเคอยู่นะครับ มือสวยเลย แล้วก็ด้านในจะมีตีตาโลโก้บันไดอยู่ที่ผ้าคลุมด้านในนะครับ สำหรับเป็นสัญลักษณ์ไว้ แล้วก็เหมือนเดิมครับที่ขาดไม่ได้ฐาน ฐานก็จะตีตาบันได Made in China ครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดูครับว่าประกอบแล้วจะมีปัญหาอะไรกันไหม ประกอบออกมาเสร็จแล้วก็ถือว่าตัวโมเดลทำออกมาได้สวยเลยนะครับ โดยเฉพาะการลงสีเนี่ย ถ้าไม่ติดตำหนิที่อยู่ตรงหัวที่มีรอยต่อของพลาสติกนะครับ แล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย แว่นเนี่ย ระหว่างรูปหน้ากล่องตัวอย่างกับตัวจริงเนี่ย องศาแว่นมันจะเพี้ยนหน่อยนะครับ อย่างในรูปในกล่องเนี่ยองศาแว่นมันจะเหมือนตกลงมาหน่อย แต่ว่าตัวงานเนี่ยองศาแว่นมันจะพอดีกับลูกตาเลย ซึ่งตรงนี้ก็นิดๆหน่อยๆครับรับได้แต่ที่จะหนักที่สุดก็คือน่าจะเป็นตรงหัวแล้วครับ ที่มี รอยต่อของพลาสติกมาอย่างชัดเจนนะครับ ประวัติคร่าวๆของ Yukishiro Enishi นะครับ ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวร้ายนะครับ ในเรื่องซามูไรพเนจรนะครับ ซึ่งจริงๆผมอยากให้ไปดูในหนังก่อนนะครับ ก่อนจะมาฟัง ประวัตินะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหมือนการ spoil นะครับ จะดูไม่สนุก Yukishiro Enishi จริงๆแล้วเป็นน้องชายของยูกิ ชิโร่โทโมเอะซึ่งเป็นแฟนเก่าของ ฮิมุระเคนจินนะครับ ส่วนเรื่องที่เขามาเป็นตัวร้ายได้ยังไงเนี่ย อยากให้ไปติดตามชมในหนังนะครับ ซึ่งตอนนี้หาดูได้แล้วใน Netflix มีทั้งหมด 5 ภาคดูได้ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ 5 ภาคนี้ก็คือจบแบบสมบูรณ์เรียบร้อยเลย สำหรับใครที่ชอบหนังแนวย้อนยุคซามูไรนะครับ มัน ก็สามารถหาติดตามชมกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอสัก10ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ